สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนาะกับคุณครูวิวเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุเหมือนเดิมเนาะยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ หัวข้อย่อยเรื่องนี้มันเยอะมาก จากสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนไปแล้วเนาะว่าแรงคืออะไร แรงก็คือสิ่งที่มากระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่นการทำให้วัตถุเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทาง เช่นเวลาเราหม่งลูกฟุตบอล เวลาเราหม่งเอาหัวหม่งปุ๊บ ลูกฟุตบอลก็จะเปลี่ยนจากอีกทิศทางหนึ่งใช่ไหม หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเองเนาะ ทีนี้แรงก็มีหน่วยเป็นนิวตัน ตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษก็คือตัว N ใหญ่ ตัว N ใหญ่นะลูก ก็คือเป็น สัญลักษณ์หรือเป็นหน่วยเป็นใช้เขียนแทนนิวตันนั่นเองเนาะ โดยมีเครื่องชั่งสปริงข้างๆเอาไว้ วัดค่าแรงโน้มถ่วง ถ้าเปิดเทอมนะ เราคงจะได้ทำการทดลองกันนะคะ โอเค ถ้าเกิดไม่ได้เปิดหรือว่ายังไงอันเนี้ย เดี๋ยวครูจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งละกันว่าการทดลองการใช้เครื่องชั่งสปริงเป็นยังไงเนาะ โอเค แล้วก็ เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยแหละเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงคนนี้ อันนี้ครูทวนนะ โอเค ของสัปดาห์ที่แล้วเนาะ โดย เมื่อเราออกแรง ถูกไหมคะ กระทำต่อวัตถุ ก็ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ โดยมีสัญลักษณ์ก็คือลูกศร เห็นไหมคะ หัวลูกศรไปทางไหน ทางขวา ซึ่งเมื่อกี้วัตถุก็เคลื่อนที่ไปทาง ขวา ลูกศรก็จะชี้ไปทางขวาเหมือนกัน เป็นการใช้ลูกศรแสดงทิศทางของแรงนั่นเองเนาะ ที่มีต่อวัตถุ โอเค สัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนไปใน3หัวข้อนี้เนาะ 1ก็คือแรงที่เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่ อะไร <laughs> ได้แก่อะไรคะ ถูกต้อง ได้แก่ ลม พายุ จำได้ไหม น้ำตกเนาะ เป็นแรงที่เกิดจากธรรมชาติ 2 แรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ ติ๊กตอก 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 อะไรนะ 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 ก็คือเช่นเราทำไมเข็นรถเข็น ถูกไหมคะ อะไรอีกนะ เราชักเขย่อ และสัตว์ล่ะ เช่นช้าง ถูกไหมคะ ช้างก็จะลากซุง เห็นไหม 3 แรงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น รถ ถูกไหมคะ เครื่องบิน เรือนั่นเองเนาะ ที่ใช้ให้เราสามารถเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้เนาะ เป็นการออกแรงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น อันนี้เป็นหัวข้อย่อยอีกทีนะคะ ที่เขาได้แบ่งเอาไว้ แต่สัปดาห์นี้เราจะเรียนอีก เรื่องแรงเนี่ย หัวข้อย่อยเยอะมากนะ โอเค เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง ชนิดของแรงที่ทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่ คราวนี้ก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะ ก็จะแบ่งออกเป็น2แรง แรงแรกเลยก็คือแรงดึง แรงดึง แล้วแรงดึงแล้วนะ เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่มาเข้าหาเรา การดึง ดึง เช่นนักเรียนดึงอะไรดีนะ ดึงเชือก เห็นไหมคะ การที่เราดึงมันจะเป็นการออกแรง แล้ววัตถุจะเข้าหาตัวเรา อันนี้คือเรียกว่าการแรงดึงนะ การดึงเนาะ โอเค ต่อมาแรงที่2 <coughs> ก็คือแรงผลัก แรงผลักก็คือเหมือนการผลักออกไป ผลักออกไปเลย เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา ออกจากนะลูก แรงผลักเป็นการ ที่ทำให้วัตถุออกจากตัวเรา เช่นเราผลัก ประตู ผลักประตูไป เปิดหน้าต่างออกไป เราก็จะผลักออก ถูกไหม หน้าต่างก็จะ หรือประตูก็จะออกไปข้างนอก ไม่ได้เข้าหาเราเหมือนแรงดึง ถูกไหมคะ ทวนนะ แรงดึง ก็คือวัตถุจะเข้าหาเรา แต่แรงผลัก วัตถุจะออกจากตัวเราไป ถูกไหม เช่นเราดึงเชือก ดึงเชือก เชือกก็จะมาหาเราเยอะขึ้น ถูกไหม ถ้าเราผลัก เก้าอี้ ผลักเก้าอี้ออกไป เก้าอี้ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูมีรูปภาพให้ดู เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ รูปภาพแรก รูปนี้มีคนกำลังทำอะไรเนี่ย ดูจากรูปนี้ก็คือคนกำลังเข็นถูกไหมคะ โดยมีม้าเป็นตัวช่วย ในรูปนี้มีการออกแรงทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย มีแรงอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวครูจะเฉลยนะ พร้อมยัง แรงผลัก ถูกต้อง ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนผลักรถเข็นออกไปข้างหน้า ก็เหมือนรถเข็นเนาะ เข็นออกไปข้างหน้าก็คือเป็นแรงผลัก มีหัวลูกศรชี้เห็นไหมคะว่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ต่อมา มีอีกแรงหนึ่ง แรงอะไร แรงดึง ใช่ไหมคะ แรงดึงใครเป็นคนดึง ม้านั่นเองม้าเป็นคนดึงใคร ดึงรถเข็นนั่นเองรถเข็นก็จะดึงมาถูกไหมม้าเป็นคนดึงนะดูดีๆนะ เห็นไหมเห็นลูกศรของแรงไหมคะชี้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นสองคนนี้ช่วยกันทำให้รถเข็นอันนี้สามารถเคลื่อนที่ไปทางขวามือได้นี้เรียกว่าแรงผลักกับแรงดึงนะคนเป็นคนผลักนะผลักรถเข็นออกไปดันออกไปเนี่ย แต่ว่าม้าเป็นคนเป็นตัวดึงเห็นไหมดึงดึงดึงมาคืออยู่ข้างหน้าแล้วดึงรถเข็นไปยังมีอีกยังไม่ได้มีแค่นี้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นลูกศรใช่ไหมคะที่ครูวิวบอกก็คือเป็นการบอกทิศทางของแรงการเคลื่อนที่ของวัตถุถูกไหมถ้าหัวลูกศรไปทางไหนก็แปลว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางนั้นมีการออกแรงไปทางทิศทางนั้นโอเค ขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุจะมีมากน้อย ของแรงของที่แรงเป็นแรงกระทำนะคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะขนาดที่กระทำต่อวัตถุจะเท่ากับความมากน้อยของแรงที่เรากระทำเช่น ถ้าเราออกแรงมาก เราผลักไปแรงมากเลย วัตถุเนี่ย ก็จะทำไมไปไกลขนาดของแรงอ่ะก็จะมากถ้าเราผลักมาก แรงก็จะมากถ้าเราผลักเบาๆปุ๊บแรงเราออกแรงทำไมน้อยวัตถุก็เคลื่อนที่ได้น้อยถูกไหม เห็นไหมคะอันนี้ก็คือตามหลักของวิทยาศาสตร์เลยนะลูกเราที่จริงมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะแต่ทีนี้เราเพิ่งมาอยู่ในบทเรียนเพื่อนักเรียนเข้าใจมากขึ้นว่าวิทยาศาสตร์ก็คืออยู่รอบตัวเรานั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อันนี้ครูวิวก็บอกว่า ออกแรงไปทางซ้าย ออกแรงไปทางซ้ายก็คือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายลูกศรก็หันหัวไปทางซ้ายเห็นไหมคะ พอเราออกแรงปุ๊บกล่องก็จะเลื่อนไปทางซ้ายมือของเรา ต่อมาถ้าครูวิวออกแรงไปทางขวา ลูกศรไปทางขวาถูกไหมคะ พอเราดันกล่องมา กล่องก็จะเคลื่อนที่ไปทาง ขวานั่นเองเนาะเห็นไหมคะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าออกแรงไปทางซ้ายดูลูกศรนะหัวลูกศรนะชี้ไปทางซ้ายถูกไหมคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทาง ไหน ทางซ้ายถูกไหมคะ ทีนี้ต่อมาถ้าครูวิวออกแรงไปทางขวาดูหัวลูกศรหัวลูกศรชี้ไปทางขวาถูกไหมคะ ออกแรงเลยนะ1 2 3วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือเห็นไหมคะอันนี้ก็คือ การที่เราออกแรงและใช้สัญลักษณ์ลูกศรเป็นการบ่งบอกทิศทางของแรง โอเคไหม <laughs> โอเค โอเคนะ ต่อมา ถ้าครูวิวออกแรงไปด้านล่าง ก็เหมือนเป็นการดันลงนึกออกไหมหัวลูกศรลงมาข้างล่าง วัตถุก็จะทำไม เคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง เห็นไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าครูวิวออกแรงดันลง หัวลูกศรลงเห็นไหมคะ ลงมาข้างล่างเนาะ ออกแรงดันเหมือนกดลงไปอย่างเงี้ย กดลงพื้น กดให้มัน ลงไปข้างล่างอะไรอย่างงี้ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ลงข้างล่าง เราก็ใช้ลูกศรแบบหัวคว่ำลงมา เห็นไหมเป็นการบอกทิศทางของแรงเนาะ โอเค ต่อมา ถ้าครูออกแรงดันขึ้นไปข้างบน หรือผลักขึ้นไปข้างบนล่ะ นี่เห็นไหมลูกศรดันขึ้นแล้วนะ คราวนี้ลูกศรดันขึ้นแล้ว วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปไหน ข้างบนเหมือนกัน ทวนอีกหนึ่งครั้ง ถ้าครูวิวดันลง ลูกศรหัว คว่ำลง วัตถุก็จะเคลื่อนที่ลง ถ้าครูวิวดันวัตถุออกแรงดันขึ้น หัวลูกศรขึ้น วัตถุก็ทำไม เคลื่อนที่ขึ้น ก็คือเป็นการออกแรง ดันขึ้นนั่นเอง ลูกศรก็จะชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นหัวลูกศรสามารถไปได้ทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะดันเฉียงยังไงหัวลูกศรเราก็เฉียงตามแรง เป็นการบ่งบอกว่าเราได้ผลักแรงออกไปในทางทิศทางใด โอเคนะ เราใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศร โดยมีหัวลูกศรนะ หัวลูกศรเป็นการบ่งบอกทิศทางนะคะ โอเค ต่อมา รูปนี้โหทุกคนรู้จักดีเลย ถูกไหม เวลากีฬาสีเนี่ยโหทุกคนลงมาเชียร์กันเยอะมาก เราเรียกกีฬานี้ว่าอะไรคะ ชักเขย่อถูกไหมคะ ในรูปก็จะมีเด็กสองฝั่ง ถูกไหมคะ ที่พยายามทำไม ดึงเชือก ถูกไหม ดึงเชือก นี่เฉลยแล้วสิ กิจกรรมนี้ก็คือเป็นการ ออกแรงดึง ถูกไหม แรงดึงนะคะ มีสองแรงนะ แรงดึงกับแรงผลัก แต่ละฝั่งก็จะออกแรงดึงแข่งกัน เพื่อให้ได้เชือกมาเข้ามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเราถูกไหมคะ มันที่จริงมันต้องมีขีดตรงกลางเนาะ ฝั่งไหนที่ออกแรงดึงมากกว่าฝั่งนั้นก็จะชนะ ถูกไหม ทำให้ขีดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมาอยู่ในเส้นชัยของเรา ถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องออกแรงดึงมากๆ เห็นไหมคะ มีลูกศรชี้ทิศทางด้วย ต่างคนต่างดึง ฝั่งนี้ก็ดึง ฝั่งสีแดงก็ดึง ดึง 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 ฝั่งสีฟ้าก็ดึงเหมือนกัน ต่างคนต่างดึง อันนี้คือการออกแรงดึงทั้งคู่ ใครออกแรงมากกว่าก็จะชนะนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ออกแรงดึงมีทิศทางด้วยนะ ครูวิวทำทิศทางไว้ให้แล้ว เห็นไหมคะ <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างจากรูปที่ครูมาโหตอนนั้นทุกคนจริงจังมาก แต่อันนี้เป็นของที่เด็กที่อื่นนะครูวิวเห็นแล้วเขาน่ารักดีครูวิวก็เลยมาให้ดูเห็นไหมคะทุกคนแบบว่าออกแรงดึงจากโอ้โหสุดยอดพวกคุณครูก็เชียร์กันสนุกสนานมากเนาะ เสียดายที่เรามีโควิดเนาะไม่งั้นเราก็จะมี กิจกรรมการในนี้อีกการแข่งกีฬาสีเนาะเดี๋ยวก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนะคะเด็กๆเนาะ เนาะโอเคต่อมาเรามาดูเรียนกันต่ออันนี้ก็คือการออกแรงดึงเนาะก็ถ้าเกิดฝั่งไหนที่ออกแรงดึงมากกว่าฝ่ายตรงข้ามฝั่งนั้นก็จะชนะ โอเค อันนี้โหแรงดึงเห็นไหมโหดึงมากเลยนะเห็นโถลูกศรไหมคะเขาก็ดึงมาทางนี้เนาะ ต่อมา รูปนี้ก็จะเป็นการอธิบาย ว่า ช่วยกันสองคนช่วยกันทำให้ ก้อนหินละกันเนาะเคลื่อนที่ได้อย่างคนเสื้อสีฟ้า เขาก็จะทำไมออกแรงผลักถูกไหมคะให้วัตถุออกไปข้างหน้าผลักไป ส่วนอีกคนนึงก็ออกแรง ดึงเห็นไหมคะดึงเข้าหาตัวเองเนาะ ทั้งคู่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้วัตถุเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปทางขวามือตามหูลูกศรนะคะ เห็นไหมหูลูกศรไปทางขวาเป็นการทั้งออกแรงผลักและแรงดึงในการเคลื่อนที่ก้อนหินก้อนนี้ให้เคลื่อนที่ไปทางขวามือ มีอีก คนนี้ อย่างรูปซ้ายมือเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนาะเขาก็ก้อนเหล็กเนาะเอาก้อนเหล็กแล้วกันอันนี้เป็นก้อนเหล็กออกแรงดึงถูกไหมคะไปทางซ้ายมือหูลูกศรก็ไปทางซ้ายมือนี่คือการออกแรง ดึงนั่นเองนะต่อมา ทางขวามือผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองทำอะไรนะอันเนี้ยก็คือการเข็นรถเข็นเนาะการเข็นรถเข็นก็คือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าออกไปจากตัวเราแต่มือเรายังจับอยู่ถูกไหมคะไม่ได้เป็นการผลักออกไปมากแต่ว่าเราก็คือการดันนั่นเองดันรถเข็นไปข้างหน้าเราเลยเรียกแรงนี้ว่าแรง ผลัก ถูกนะแรงผลักนะ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้ อะไรเอ่ย ลากอะไรลากหรือดึงอะไรเนี่ยรถเข็นที่มีน้องแมวอยู่ข้างในถูกไหมคะก็คือเป็นแรงดึงเหมือนกันแรงดึงเนาะแรงลากนั่นเองก็คือเขาลากให้รถอะไรนะรถเข็นเนี่ยตามมา เป็นการดึงนั่นเองรูปที่สองรูปตรงกลาง เด็กผู้หญิงคนนี้เขาล้ม ถูกไหมคะเด็กผู้ชายก็เลยมาช่วย เขาก็ยื่นมือไปดึงเพื่อนผู้หญิงขึ้นมาถูกไหมคะก็ออกแรงดึงโอเคไหมคะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนเนาะเหมือนฉุดขึ้นมาก็คือเป็นการออกแรงดึงทิศทางของแรงก็คือมาทางขวาก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะลุกขึ้นได้เนาะก็คือแรงจะเข้าหาเด็กผู้ชาย รูปที่3อันนี้ใครเคยเห็นคุณพ่อเข็นรถบ้าง เวลาไปจอดห้างใช่ไหมเวลาเราซ้อนคันน่ะเราก็ต้องไปคอยเข็นรถหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะหรือเวลารถเสียเนาะ เราก็จะไปช่วยเข็นการเข็นก็คือใช้แรงผลักรถออกไปข้างหน้า โดยที่ทางแรงก็จะไปเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกไหมคะอันนี้คือเรียกว่าแรง ผลักเนาะแรงผลักนะเรามีแรงผลักกับแรงดึงเนาะเด็กๆเนาะโอเค เริ่มแยกออกแล้วนะ ต่อมา แรงผลักอันนี้ก็คือการที่เราตีลูกเทนนิส ไปข้างหน้าถูกไหมคะการที่วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าออกไปจากตัวเราก็คือเป็นแรง ผลัก รูปที่สอง แป๊บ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 ครูกดผิด <laughs> รูปที่สองก็คือแรงผลักเหมือนกันการที่เด็กผู้ชายคนนี้เตะลูกฟุตบอลถูกไหมคะ เตะลูกฟุตบอลฟุตบอลเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเราไปข้างหน้าเราเลยเรียกว่าแรง ผลัก แรงผลักนะคะ รูปที่สาม คุณแม่เป็นคุณแม่ดีกว่าคุณแม่กำลังเปิดหน้าต่างคุณแม่เปิดหน้าต่างออกไปผลักออกไปถูกไหมคะหน้าต่างออกไปข้างนอกออกไปจากตัวเรา เราจะเรียกแรงนี้ว่าแรง ผลักถ้าวัตถุออกจากตัวเราเป็นแรงผลักถ้าวัตถุเคลื่อนที่หาตัวเราเราจึงเรียกว่าแรงดึง นะ โอเคนะ มา จำได้ไหมพี่ช้างช้างก็คือออกแรงดึงลากซุงดึงวัตถุเห็นไหมคะ ดึงวัตถุ ให้เคลื่อนที่ตามเขาไป ต่อมาไม้หนีบตากผ้าจริงๆมันก็คือแรงดึงไหมแต่ถ้าเกิดเราดึงแรงๆเสื้ออาจจะขาดได้แต่คือเป็นการอธิบายให้เห็นภาพว่าเราคือการหยิบเสื้อผ้าวัตถุเข้าหาตัวเราถูกไหมคะเวลาเหมือนเราดึงมาเราดึงมาเป็นการออกแรงดึง ไม่ใช่แรงผลักถ้าผลักเสื้อก็จะกระเด็นออกไปถ้าดึงก็คือเสื้อก็จะเข้ามาอยู่ในตะกร้าเราก็มาเก็บใส่ในตะกร้าแต่อย่าดึงแรงนะคะอย่าเสื้อผ้าขาดเอาเนาะอย่าคุณป้าเอานะคะโอเคต่อมารูปสุดท้ายก็คือ ม้าลากรถถูกไหม ม้าเป็นตัวออกแรงดึงให้รถเกวียนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยที่หอบของเนี่ย เคลื่อนที่ตามม้ามา โอเค เนาะ สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ ในการเรียนเรื่องแรงดึงกับแรง ผลักโอเคนะคะ วันนี้จะ มีงานให้นักเรียนทำนะคะ เป็นในหนังสือวิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะ เดี๋ยวครูจะแจ้งหน้าอีกทีนะคะว่าเป็นหน้าไหนเนาะเดี๋ยวโอเคงั้น ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันพุธนะตามตารางสอนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ